วันนี้อบ เนยนะคะ อบเนยนะคะโรยด้วย ขนมเกล็ดขนมปังนะคะ อร่อยมากพี่น้องค่ะมาทานด้วยกันนะคะ มามาค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น ข้าวนะคะ เป็นข้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นผักนะคะ พี่น้องผักต่างๆเนาะ มันฝรั่งต้มค่ะทานกับมันฝรั่งต้มนะคะ อันนี้ก็ผักอบนะคะ อันนี้มันหวานเนาะมันเทศ อันนี้ข้าวนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น อาหารผักนะคะเจเนาะเป็นผักนะคะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักต่างๆของเราเนาะอันนี้กิมจินะคะ อันนี้ยำ เห็ดนะคะ พี่น้องนี่คือผักของเราวันนี้เนาะ ฝั่งนี้นะคะ นี้ มะเขือเทศนะคะแห้ง ผักของเรานะคะ